คลิปนี้ดาวจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาใหญ่ สอง วัน หนึ่ง คืน จะพาทุกคนไปนอนที่พักที่พูดได้เต็มปากเลยว่าสวยทั้งกลางวันและกลางคืน แล้วแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่คนพื้นที่แนะนำมาว่าเด็ด คุณสงกรานต์และคุณไมค์แนะนำมาเองเลยนะ แล้วไปต่อกันที่ฟาร์มแกะเปิดใหม่สุดฮิต ที่นี่มีอัลปาก้าด้วยนะ แล้วต่อด้วยพาไปคาเฟ่สีดำที่มองเห็นวิวภูเขาแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ปิดท้ายด้วยการขี่ เอ ที วี สุดมัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อ DAOJINGJING วันนี้เราจะเดินทางไปเขาใหญ่นะคะเราอ่านรีวิวมาเยอะเลยเขาบอกว่ามีฟาร์มแกะเปิดใหม่ฮิตมากไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไงบ้างไปกันค่ะ ร้านแรกของเราในทริปนี้หลังจากที่เราได้ดูรีวิวมาเยอะเราก็เลยกะว่าจะมาลองทานลองกินตามคุณสงกรานต์คุณไมค์กันอร่อยจริงไหมไปลองดูกันอ้อลืมบอกร้านนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเพชรนะไปไปลองดูมีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
บะหมี่มันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูมีน้ำใสมีต้มยำแล้วก็เย็นตาโฟได้ทั้งน้ำทั้งแห้งนะคะจ้ะ
ค่ะ
แต่บะหมี่แห้งน้องไม่ยำนะคะ
เอาแห้งยำค่ะ
แห้งยำบะหมี่แห้งยำหนึ่ง
ค่ะแห้งยำหนึ่งแล้วก็แห้งไม่ยำหนึ่งค่ะ
บะหมี่แห้งปกติหนึ่ง
ค่ะแล้วก็มันจะมีซุปด้วยใช่ไหมคะ
ซุปหมูค่ะ
ค่ะเอาซุปหมูด้วยหนึ่งค่ะเอามาลองดูก่อนเดี๋ยวถ้าอร่อยเดี๋ยวเบิ้ลต่อ
ได้จ้ะเป็นสามรายการนะคะโอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่เราสั่งไปมีสามอย่างนะมีบะหมี่แห้งซุปหมูสับแล้วก็ที่เราชอบอ่ะก็จะมีบะหมี่ต้มยำสองอย่างแรกเป็นเมนูที่คุณสงกรานต์คุณไมค์เขาแนะนำว่าร้านนี้เขาอร่อยเดี๋ยวอาหารมาแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงอร่อยจริงไหมมาลองกันดูกันเมนูที่เราสั่งมาก็จะมีสามอย่างตามที่คุณสงกรานต์แบบแนะนำมาเลยค่ะนี่อย่างแรกก็จะเป็นซุปหมูสับอะค่ะนี่หมูสับเยอะจุกๆเลยทุกคนต่อไปเนาะก็จะเป็นบะหมี่แห้งเห็นอย่างนี้เนี่ยเยอะอยู่นะเนี่ยตับก็ชิ้นใหญ่แล้วก็ชามต่อไปนะคะจะเป็นบะหมี่ต้มยำเดี๋ยวเราขอชิมดูก่อนนะว่ารสชาติเป็นยังไงเข้มข้นเลยล่ะอร่อยเลยแหละงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะ ไม่ต้องบอกว่าอร่อยแค่ไหนให้ดูจากถ้วยบนโต๊ะเองเนาะ เดี๋ยวขอตัวไปเช็คในโรงแรมก่อนค่ะไปละ อันนี้ก็เป็นอีกร้านนะว่าเวลามาเขาใหญ่อ่ะเราแวะมาทุกครั้งเลยมาสิบครั้งเนี่ยแวะมาแล้วสิบสองครั้งไปไปดูกัน เนี่ยที่มาเขาใหญ่เนี่ยต้องสั่งนะข้าวเม่าเนี่ยหากินยากมากเอาข้าวเม่าชุดนึงค่ะ นอกจากกล้วยทอดแล้วก็ยังมีอย่างอื่นขายเยอะแยะเลยค่ะนี่ เดี๋ยวซื้อข้าวเกรียบไปฝากที่บ้านกันดีกว่า กล้วยทอดอะเคยกินหลายครั้งแล้วแต่วันนี้โชคดีมาทันเขาทอดข้าวเม่าใหม่ๆเลยมันร้อนๆแบบกินแล้วอร่อยมากเลยเนี่ยกินโชว์เลย อร่อยมากทุกคนมาตามได้นะ
But sometimes it just takes a mistake. See.
ที่นี่คือที่พักของเราในทริปนี้นะคะทุกคนแค่วิวภายนอกก็สวยแล้วเดี๋ยวดาวขอตัวไปเช็คอินก่อนนะคะ
ในส่วนของราคานี้รวมในส่วนของอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องโบ๊ทขออนุญาตพาไปส่งที่ห้องนะครับ อาหารเช้าเริ่มตอนเจ็ดโมงถึงสิบโมงครึ่งเราเสิร์ฟแบบบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับ
ห้องพักที่นี่มีมินิบาร์ให้ทานฟรีด้วยนะคะ จะมีของกินครบเลยทั้งขนมเครื่องดื่ม แต่จะยกเว้นไวน์ที่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แถมยังมีน้ำดื่มให้เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เราออกไปเดินเล่นรอบๆโรงแรมตอนกลางคืนกันค่ะ
ลูกค้าที่เข้าพักที่โรงแรมเทมวัลเล่นี่นะคะกิจกรรมตอนเย็นก็จะมีการดูหนังด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นหน้าฝนลานดูหนังของเราก็จะย้ายเข้ามาอยู่ใน indoor ค่ะ หนังวันนี้ก็จะมีด้วยกันสองเรื่องมีโมอาน่ากับ Puss in Boots ลูกค้าโรงแรมอ่ะสามารถอ่ะไปเอาหยิบป๊อปคอร์นมาทานระหว่างดูหนังได้ด้วยนะคะ
คืนนี้ดาวขอตัวไปแช่น้ำพักผ่อนให้หายเหนื่อยก่อนนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้ดาวตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งเพื่ออาบน้ำแต่งตัวไปฟาร์มแกะกันค่ะทุกคน วันนี้อากาศเย็นกำลังดี ลมผ่านเข้ามาทางหน้าต่างรถ วิวสองข้างทางสวยจนอยากให้รถวิ่งช้าลงอีกนิด
นี่ค่ะ อะไรคะ
คนละร้อยค่ะ
คนละร้อยสองคน
หลังจากที่เราไปฟาร์มแกะกันมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็กลับมาที่โรงแรมเพื่อมาทานอาหารเช้าค่ะ
Perfect bodies in the shallow blue, drifting faster than they should. Golden hour paints a dreamlike view. Even dreams start fading too. I am leaving, tell me
หลังจากกลับจากฟาร์มแกะเราก็รีบกลับมาที่โรงแรมเลยค่ะแต่ดีนะยังมาทันอะรายอาหารโรงแรมก็ยังมีเยอะอยู่เลย โรงแรมน่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราขอทานขอตัวไปทานอาหารเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวรอบๆโรงแรมมุมถ่ายรูปสวยๆมีที่ไหนบ้างค่ะ
Love drifts off in the light. Come on, meet me at the poolside. Late July, you're on my mind. We were never meant for this life. It's a wave and we're moving on. Summer's gone before you realize. Moonlight's melting in the water's glow. Mm, some things just fade and we let them go. Perfect bodies in the shallow blue. Didn't think you'd look for me. Would it kill you just to make a move? Nothing good comes for free. I am leaving, tell me what to do. I can feel it slipping away. Cheap emotions ain't nothing new, but I still break just the same. Love drifts off in the light. Come on, meet me at the poolside. Late July, you're on my mind. We were never For this life, it's a wave and we're moving on. Summer's gone before you realize. Moonlight's melting in the water's glow. Mm. Some things just fade and we let them go.
เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว เราจะไปต่อกันที่ Heaven Garden เขาใหญ่ค่ะ
ทุกคนเรามาร้านนี้ตามรอยคุณพิมประภาเลย เมนูที่เราสั่งก็จะมี Heaven Gogo กับ Premium Matcha Latte เราจะพาทุกคนไปดูวิวถ่ายรูป มุมถ่ายรูปยอดฮิตที่ใครมาร้านนี้ก็จะต้องไปเลย ไปค่ะ
และนี่ก็เป็นที่สุดท้ายของทริปนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนมาขี่ เอ ที วี กันที่ฟาร์มโชคชัยค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มโชคชัยปะวันนี้เราจะมาบิด เอ ที วี กัน มาดูกันว่ามันแค่ไหนไปกันเลย สรุปนะวันนี้เราอ่ะมาขับรถ เอ ที วี คือมันแบบสนุกมากเลยมันมากเลยทางมันก็จะคดเคี้ยวแบบจะมีช่วงที่เป็นโคลนอ่ะเราต้องเร่งเครื่องแบบให้มันแรงอ่ะเพราะไม่งั้นรถรถก็จะไปไม่ได้แล้วก็โคลนเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลยมาที่นี่นะซื้อบัตรเสร็จแล้วเขาจะให้หมวกนี่ไงแล้วเขาก็จะให้ใส่ข่มอย่างงี้ด้วยให้คลุมนี่แหละเป็นสาเหตุไม่งั้นมันจะเลอะ เสื้อนะเราใส่สีขาวมาทางที่ดีอ่ะใส่สีดำมาดีกว่าเพื่อไม่ให้มันเลอะวันนี้ก็จบแค่นี้นะไปก่อนละบาย
บางครั้งความสุขก็อยู่แค่ช่วงเวลาสั้นๆ
I'm brushing the dog on
ที่เราได้พัก ได้ ยิ้มและได้อยู่กับธรรมชาติ ขอบคุณที่มาเที่ยวด้วยกันในคลิปนี้นะ
I'm lining up stones on the edge of the
คะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Another refrain. I sing this softly to myself. I sing this softly to myself. I'm buried.